สีมงคลคนเกิดวันศุกร์ตั้งแต่วันที่ หกถึงสิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นสีอะไรบ้าง มาดูกันนะครับ ถ้าคุณกำลังต้องการสีที่เป็นมงคล สีที่นำโชคนำเรื่องดีๆมาให้กับคุณในช่วงนี้ คุณจะนำไปใช้กับสีของเสื้อผ้าก็ได้ หรือสีของเครื่องประดับก็ดีนะครับ จะเป็นพวกหมวกกระเป๋ารองเท้าแว่นตาผ้าเช็ดหน้าผ้าพันคอ อะไรก็ได้นะครับ ที่มันมีสี แล้วคุณเองก็สามารถพกติดตัวไปได้ในทุกๆวัน คุณจะเลือกเอาสีใดสีหนึ่งที่ผมจะเปิดนี้ไปใช้ หรือคุณจะ mix and match เอาทุกๆสีหรือเอาแค่บางสีมาจับคู่คละเคล้าผสมผสานกัน ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ อ่ะ มาดูกันนะ สีมงคลสำหรับคนเกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้นะครับ สีแรกคือสีน้ำเงินนะฮะ สีน้ำเงินนะ แล้วก็มาสีแดงนะครับ แดงมากับขาวด้วยนะครับ ก็ <coughs> เป็นสีแดงกับสีขาวนะครับ และสีออกน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลนะ อ่า น้ำเงิน แดง ขาว น้ำตาลนะครับ น้ำเงิน แดง ขาว และน้ำตาล ลองไปใช้ดูนะครับ ก็ขอโชคดีกันนะครับ